เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ POM Channel วันนี้ผมก็จะมาสอนสร้างเพจนะครับ วิธีสร้างเพจง่ายๆครับแค่คุณกดไปที่โปรไฟล์คุณนะครับนี่ครับกดสามขีดนี่เลยครับ แล้วก็เลื่อนลงมาเลื่อนลงมาครับอ่ะมันไม่ตรงวะแล้วไปมาตัดคลิปเขาไม่ต้องตัดตัดก็ได้นี่ครับคุณก็เลื่อนลงมาเลยครับ เลื่อนลงมาเรื่อยๆนี่ครับมันก็จะเขียนว่าสร้างเพจก็กดเข้าไปเลยนะครับ กดเข้าไปเลยครับ แล้วก็กดเริ่มต้นใช้งานนะครับ ตั้งชื่อเพจครับ แล้วคุณก็ตั้งชื่อเพจนะครับว่าจะตั้งชื่ออะไร แต่ผมไม่ขอ ไม่ขอนั่นก็แล้วกันครับ ไม่ขอใส่ก็แล้วกัน เพราะผมสร้างแล้วครับ นี่ครับ ผมสร้างแล้วดูตัวอย่างครับเดี๋ยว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 นี่ครับ ผมก็ไม่ได้โพสต์อะไรมากนะ แค่นี่ครับ ก็ไม่ได้โพสต์อะไรมากเลยนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้แล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ